ฮัลโหล ฮัลโหลนะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ map รถไฟหัวรถจักรไอน้ำเนาะที่ map map ในสยามเนาะ ประเทศไทยสมัยก่อนนั้นท่านผู้ชม ไม่ไม่วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเต็มไปหมดเลยเนาะ แล้วก็คุณลีโอช่องสกู๊ปเหมือนเดิมนะครับ นี่
ครับ อ่านี่นี่วันนี้เราอยู่กับเจ้าของ map ทีมงานเอ่อผู้ผู้สร้าง map นะครับนี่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 ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ ไหนไหนไหน
เออผู้สร้างเขากำลังปั่นรถถังอยู่ฮะเป็นหนึ่ง
โอเค
<laughs> เนี่ยผม
นี่นี่นี่อยู่กับมิสเตอร์สิงห์ก็ได้นะมิสเตอร์สิงห์
มิสนี่มิสเตอร์สิงห์ท่านผู้ชมนี่ดูเดี๋ยวผมให้ดูเออตรงล้อเนี่ยดู detail ดิ ดูสปริง โอ้โหแต่ละอย่างเลยอย่างสุดอะ
เออจะบอก ล้อล้อเขาก็ทำเองนะ
คิม
โอ้โห
คิมยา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 
โหดูดิท่านผู้ชม
อืมอันอันนี้คือทำเองเนาะทำเองทำเองหมดเลย
ใช่ครับทำทำเอง
เขาทำเองหมดเลย ดูไอเขาเรียกว่าอะไรมาที่ต่อกันเนี่ย โอ้โห detail
ใช่ใช่ ใช่สุดยอดสุดยอดใช่
สุดยอดอะ สุดยอดอะ เฮ้ย
ที่ที่ที่สุดกว่านี้ก็คือใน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 ตู้โดยสารในตู้โดยสารแล้วก็ในหัวรถจักร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเดี๋ยวเราพาไปดูในตู้โดยสารชั้นสามเนาะ
สุดยอด
นี่กระโดดขึ้นมาดู
ภายในมันจะแปลกๆหน่อยนะครับภายในมัน
นี่
เออถ้า
จะเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มันจะติดกันดู
ถ้าเกิด เป็นไง
อ๋อ
เออเดี๋ยวก่อน ผมขอถ้าเกิดเดี๋ยวไอ้เนี่ยกันเผื่อใครมันมีคนปีนหน้ารถแล้วไปขับรถเล่นผมขอเอาไอ้นี่ไปด้วยแล้วกัน
<laughs>
<laughs>
นี่ครับผมก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูในหัวรถจักรไอน้ำเนาะนี่มีมีบันไดขึ้นด้วย
ใช่ใช่
ก็ทำให้มาเพิ่มพิเศษด้วย
โอเค
ขอดูเหรอ
นี่อันนี้ก็เป็นไม้นะครับผม อันนี้ผมตัดมาไว้ตรงนี้เองเนี่ย
<laughs>
<laughs> อันนี้มีหน้าต่างด้วยนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวปิดให้ดู เอา
ปิดเนี่ยเออเฮ้ยอันนี้แบบนี้
สถาน
เฮ้ย
อืม
บานนี้ ปิดยังไงเอ้ย
เป็นไงสถานี
ลองลองเดินเดินเข้าไปใกล้ๆดูครับมันมันปิดได้
เออเมื่อกี้นี้ปิดได้อยู่แล้ว
อืม นี่นี่นี่
<laughs> แต่
มี
ดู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 ช่องใส่ฟืน
ฮัลโหล
เฮ
ใส่ไฟเนี่ยตรง้นี้ดู
ยอันนั้นอันนั้น
ฮะ
ดูช่องนี้
อันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ <laughs> นี่ท่านผู้ชมนี่รถไฟเรามีนี่ด้วยนะนี่ อะไรวะ
<laughs>
<laughs> ขับไปแล้ววะโอ้ยโอ้ยมันลงไปขับด้านล่างเหรอ โอ้โห
เออ
นี่คือเป็นเป็นเป็นสงครามโลกนะ
ถ้าเกิด
เออนี่แบบ
ถ้าเกิดขับถ้าเกิดขับแล้วมันระวังไอ้เนี่ยไว้มันไอตัวมันจะบักอยู่
อ๋อ
อืมบักอยู่เนาะ
นี่เราไปขับรถหัวรถจากไอ้น้ำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ขับเงี้ยไม่รู้เหมือนกันลองขึ้นไปดู เนี่ยผม
นี่นี่นี่คุณดูคุณดูตรงนี้ดิมันมีเอ่อเป็นเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ไฟตรงนี้นะสามารถเปิดปิดได้เลยเห็นปะ
อะไรไหน
นี่นี่นี่เห็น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 ไฟข้างในปะ
อ๋อนี่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่เห็นไหมเปิดปิดได้ด้วย
ใช่ ที่สำคัญคือรถคันนี้มีถังดับเพลิงด้วยนะครับ
ว้าว เอาดีไปแล้วกัน
นี่
อันนี้ก็ออก
ขี้
โอ้ย
นี่ดึงไปหนึ่งตู้พอ ออกรถกัน
เมื่อกี้มันพ่วงเมื่อกี้มันพ่วงสามตู้เลยครับแต่นี่พี่พี่ไปปลดเชือกออกพี่ไปปลดเชือกออกมันเลยไปใช่
อุ้ยเรา
เออ
อืม
รีเพย์ไปตอนปลดเชือกอะ
เออ
<laughs>
พี่พี่พี่กำลังขโมยพี่กำลังขโมยรถทำขบวนอยู่นะพี่รู้ตัวไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ย
มันถอยได้ปะ
พี่พี่พี่ก็ถอยเลย
อ่ะ
ก็คืออ่ะ ก็คือตัวตัว V ตัว E อ่ะจะเร่งรถขึ้นครับแต่ถ้าเกิดตัว Q อ่ะมันจะทำให้รถอ่ะมันเบาลงเบาลงเบาลง
อ๋อ
ส่วนก็เออ W กับ S W อ่ะจะเป็นเดินหน้าพี่แล้วก็ตัว S ก็จะถอยหลัง
เอ้ย อ๋อ
อืม
เฮ้ยแต่มันตู้มันเบี้ยวๆอ่ะ
เออมันมีโช้คครับพี่
อ๋อมีโช้ค
อืมตู้ตู้หลังเอียง
ก็มันมันจะสวยมันจะสวยตรงที่เวลามันเข้าโค้งอ่ะมันจะแบบเอียงตามด้วย
อืม อ่า
อืม
อ่า
ดีเนาะเข้ามาเล่นกันได้เนาะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดบางครั้งคนขับเคยว่าจี้ขับรถแรงหรือโค้งไม่มีครับ
<coughs>
นี่
อืม
ต่อแล้วเนาะน่าจะต่อแล้ว
ขอบอกอะไรหน่อยนะครับก็คือ คนที่เข้ามาเล่นกันเนี่ยก็คือ ถ้าอยากขับรถไฟอ่ะก็คือมอดก็คือ ไม่อนุญาตให้ขับนะครับแต่ถ้านี่อยากอยากขับรถไฟต้องนี่รอรอการเปิดรับสมัคร เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ดิสไปให้
เออตัวตัวการรับสมัครก็จะไม่ได้ใช้แบบสมัครแบบพขรหรือชคอะไรแบบนี้นะฮะก็จะสมัครแบบเป็น staff เลยก็คือ staff ก็คือผู้ดูแล staff ก็อันนี้เป็นพนักงานแหละแต่จะได้เป็นโอกาสสิทธิ์ทุกที่เลยว่าจะเป็นพนักงานแบบไหน โดยอย่างเช่นสิงโตนะถ้าเกิดเขาเกรียนอะไรมากเกินไปผมก็จะทิ้งไว้สถานี
ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้ว นี่เราตรงไปเรื่อยๆเนาะ
โอเค
ครับ อี สิงโตเราว่าเหมือนเราโดนลักขโมยรถไฟว่ะ
ช่าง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 อันนี้ไงเขามารีวิวไงให้เขาเฮ้ยคิมทำอะไร
เราซิ่งแล้ว
เอ้า
ท่านผู้ชม
คิมอุ้ย
อะไร
ถนนมันน่ะลอยถนน
โอ้โหเราซิ่ง
เฮ้ยอะ ข้างหน้าโคข้างหน้านี่นะครับข้างหน้ามันโค้งถ้า
พี่พี่พี่
คัน
พี่ข้างหน้าโค้งหักศอกพี่
พี่พี่
โอเค
พี่
พี่ครับ
กำลังเบากำลังเบากำลังเบรกกำลังเบรกกำลังเบรก
เบรกเบรก
ผมว่าไม่รอดแล้วพี่ผมว่าไม่รอดแล้วพี่
กำลังเบรกกำลังเบรก กำลังเบรก
ไม่รอดเลย
เอา
โอ้โห
เอา
พี่เบรกเต็มที่แล้ว
อ้อม
ผมเตือนอยู่ผมเตือนอยู่
โอ้โห ใครเข้ามาเกรียนแบบเนี้ยโอ้โห
นี่เห็นปะพนักงานพนักงานบอก แม่งรถเขาวิ่งมาแล้วพนักงานบอกแม่งยังไม่ได้ทันบอกเลยพี่พี่พี่ข้างหน้าโค้งโค้งโค้งพี่ก็ไม่ฟัง
นี่โอ้ย ไม่ไม่เบรกแล้วเบรกตอนแรกอ่ะมันวิ่งเป็นร้อยหนึ่งแล้วมันเบรกลงมาเหลือกดไม่ทันอ่ะพี่คลิกรัวแล้วอ่ะร้อยหนึ่งเหลือสี่สิบอ่ะ
พี่อย่าไปคลิกรัวพี่แค่พี่กดค้างอ่ะมันจะลด
อ๋อ อ๋อ ตกรางมาแล้ว โยยังไม่ถ่าย
แล้วพนักงาน staff staff กันแค่สองคนอ่ะ
<laughs> แต่แบบเขาทำสวยนะ
ตอนตอนแรกตอนแรกอะครับตอนนั้นผมตอนนั้นเนี่ยคิมอะไปเม้นช่องไปเม้นในช่องสกู๊ปอะเขาช่องช่องพี่ลีโอว่ารอแบบผมเสร็จก่อนนะครับแล้วแล้วผมจะบอกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตอนนั้นอะพี่ลีโอเขาตอบแล้วอะว่าได้ครับแล้วตอนนั้นอะคิมคิมก็คือดีใจใหญ่เลยชวนชวนผมสร้างชวนผมสร้างตอนนั้นตั้งใจกันสร้างมาก
โอ้ย
อืม
ไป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 เอาจีเคดีกว่าเอานะ
ยังไม่ถ่ายปกคลิปเลยลีโอ
<laughs> มีมีถ่ายไว้ให้แล้วมีถ่ายไว้ให้แล้ว
ไอ แบบ
เอาดี
เออ
อันนี้เอา
อย่างนี้แมน
อีกคลิปหนึ่งเป็นหัวรถจากไอ้น้ำตกรางเลย
เอ้า
<laughs>
เอออันนี้อันนี้อันหยุดอัดแล้วใช่ไหม
อ่ารอบนี้ที
เนี่ย อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
รอบนี้ ทีเคกลายเป็นโตเกียวดิ
part ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาขับ
อืมโอเค
จีเคกันต่อ